สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคย คลิปนี้ก็ได้นำเรื่องของทีมชาติไทย ที่ตอนนี้ฟอร์มกำลังร้อนแรงเลย กับโปรแกรมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับภายใต้การนำทัพของโค้ชมาโน่โพกิ้งและก็มาดามแป้ง ที่ตอนนี้กำลังสร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมในศึกฟีฟ่าเดย์โดยการเอาชนะทีมชาติซูรินามไป หนึ่งศูนย์ และก็เอาชนะทีมชาติเนปาลไป สองศูนย์ ส่งผลให้ฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมของทีมชาติไทยคว้าชัยชนะ สอง นัดรวด ซึ่งส่งผลต่อการขึ้นอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งที่จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ถึงขนาดที่ว่าอันดับของทีมชาติไทยมีโอกาสพุ่งไปถึงอันดับ หนึ่งร้อยเก้า ของโลก ซึ่งจากการคำนวณคะแนนครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ทีมชาติไทยเองรั้งอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ของโลก มีคะแนนอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบจุดหนึ่งสี่ คะแนน โดยเดือนมีนาคมครับทีมชาติไทยสามารถบวกเพิ่มอีก สอง นัด โดยเอาชนะเนปาลและก็เอาชนะซูรินามซึ่งนั่นก็ทำให้ทีมชาติไทยจะมีแต้มบวกเพิ่มขึ้นไปอีก เจ็ดจุดห้าสาม คะแนน โดยแบ่งรายละเอียดได้ดังนี้นะครับ ก็คือชนะเนปาลก็จะได้ สามจุดสามห้า คะแนน ชนะซูรินามก็จะได้ สี่จุดหนึ่งแปด คะแนน จะทำให้มีคะแนนเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดหกเจ็ด คะแนน ซึ่งมีโอกาสสูงที่ทีมชาติไทยจะแซงหน้าโคโซโวขึ้นไปรั้งอันดับ หนึ่งร้อยเก้า ของฟีฟ่าแรงกิ้งโลก หรือว่าอันดับโลกนั่นเองนะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นการคาดการณ์แต่จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมหรือว่าสิ้นเดือน ซึ่งก็เป็นผลดีสำหรับทีมชาติไทยนะครับที่จะขยับขึ้นมารั้งอันดับ หนึ่งร้อยเก้า ของโลก ซึ่งถ้าฟอร์มดีต่อเนื่องแบบนี้ก็น่าจะเหลืออันดับต่ำกว่าร้อยแน่นอนนะครับ ซึ่งทีมชาติไทยเองเล่นดีขนาดไหน ถึงขั้นโค้ชของซูรินามกล่าวชื่นชม โดยสแตนลีย์เพร์นเมนโซเฮดโค้ชของประเทศซูรินาม ก็ได้ออกมากล่าวหลังจากที่คุมทีมแพ้ทีมชาติไทยไป หนึ่งศูนย์ โดยได้กล่าวว่าผมเพิ่งรับตำแหน่งมาแค่ สาม เดือนเท่านั้น ก็พยายามจะปรับปรุงแท็กติก แต่ว่าในครึ่งแรกทีมชาติไทยนั้นเล่นได้ดุดันกว่า และเข้าถึงบอลในจังหวะ ห้าสิบห้าสิบ จึงทำให้ทีมไม่สามารถครองเกมได้เลย ต้องชมทีมชาติไทยว่าเป็นเกมที่ดี รู้สึกสนุกที่ได้ดูผู้เล่นของไทยในครึ่งแรก ครึ่งหลังเราพยายามปรับเปลี่ยนทีมในแดนกลาง เพรสซิ่งมากขึ้น ครองเกมได้มากกว่าเดิม แต่ก็พลาดในจังหวะสุดท้ายกันไปเอง นอกจากนี้กุนซือของซูรินามก็กล่าวต่อไปด้วยนะครับว่าการได้มาเล่นที่ประเทศไทยเป็นเรื่องที่ดีมากๆ บรรยากาศในสนามถือว่ายอดเยี่ยม มีแฟนบอลเข้ามาเชียร์ มีอารมณ์ร่วมกับเกม ดังนั้นถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีที่ได้มาเล่นในประเทศไทยครั้งนี้ ซึ่งโค้ชของซูรินามได้กล่าวชื่นชมทีมชาติไทยนะครับหลังจากที่แพ้ไป ซึ่งรูปเกมทีมไทยก็เหนือกว่าชัดเจนนะครับ ขณะที่ทีมชาติไทยมีโปรแกรมลุยศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกที่ประเทศอุซเบกิสถานในวันที่ แปดถึงสิบสี่ มิถุนายน โดยอยู่ในกลุ่มร่วมกับเจ้าภาพอุซเบ มันดิฟ และก็ศรีลังกา ซึ่งก็ต้องรอติดตามกันในช่วงต้นเดือนมิถุนายน ส่วนการอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ครั้งนี้ก็ถือว่าทำได้ดีตามมาตรฐานของไทยตามเป้าหมายนะครับ ซึ่งนี่ก็น่าจะไม่ใช่ชุดที่ดีที่สุดของทีมชาติไทยนะครับ ก็ยังขาดตัวเด่นๆหลายคนอย่างชนาธิปซึ่งไม่ได้มาร่วมอุ่นเครื่องในครั้งนี้นะครับ ครับและทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวอัปเดตของทีมชาติไทย ส่วนคลิปนี้แอดก็มีเพียงเท่านี้ หากชอบการอัปเดตข่าวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจแอดด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ